สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สืบเนื่องจากคาบเรียนที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของคำพ้องรูปกันไปแล้วค่ะ ในคาบเรียนนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนในเรื่องของคำพ้องเสียงกันบ้างค่ะ ซึ่งคำพ้องเสียงนะคะ ก็ถือว่าเป็น ประเภทของคำพ้องรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่มีการออกเสียงเหมือนกันนะคะ อ่านเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารูปเขียนนะคะ รวมไปถึงความหมายนั้นมีความแตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาดูประโยคต่อไปนี้นะคะ ว่ามีคำพ้องเสียงกี่คำนะคะ เด็กๆคะเรามาอ่านประโยคกันเลยค่ะ เพลาเย็นเขารดน้ำต้นไม้ก่อนขับรถไปชิมอาหารรสอร่อยนะคะ เด็กๆคิดว่ามีคำพ้องเสียงด้วยกันทั้งหมดกี่คำคะ ถูกต้องค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 คำนั่นเองนะคะ เพราะว่านะคะก็จะมี คำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ มีด้วยกัน 3 คำ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามีคำไหนบ้าง มีคำว่า รถนะคะอ่ะเด็กๆลองสังเกตนะคะ รถนะคะ ต่อไปนะคะ รถในรูปแบบที่เป็นขับรถนะคะ ที่เป็นยานพาหนะนะคะ ส่วนรถแรกเนี่ยก็คือเป็นกริยานะคะ แสดงถึงการกระทำนะคะ ว่ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ รสที่ 3 เลยก็คือเป็นรสชาตินะคะ เป็นรสชาตินะคะ และรวมแล้วและนี่ก็ถือว่าเป็น ลักษณะของคำพ้องเสียงนะคะ ที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารูปเขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันออกไปด้วยนะคะ เรามาทบทวนความหมายของคำพ้องกันนะคะ ก็คือคำที่มีการเขียนการอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ หรือว่ามีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำพ้องเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงนะคะ เรามาทบทวนนะคะ ลักษณะของคำพ้องรูปกันค่ะ ซึ่งคำพ้องรูปนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นคำที่เขียนเหมือนกันนะคะ เป็นคำที่อ่านออกเสียงต่างกัน แต่ว่ามีความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือในคาบเรียนนี้เด็กๆก็จะได้เรียนในเรื่องของคำพ้องเสียงนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นคำพ้องเสียงเนี่ยก็จะมีเสียง อ่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารูปเขียนเนี่ยเขียนต่างกัน ความหมายต่างกันนะคะถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ ลักษณะของคำพ้องก็คือมันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยที่มันเหมือนกันนะคะ สำหรับลักษณะของคำพ้องเสียงนะคะ เด็กๆก็จะอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ เขียนต่างกัน แล้วก็มีความหมายที่ต่างกันไปด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงกันนะคะคำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าการค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าลักษณะการเขียนคำว่าการนั้นต่างกันนะคะ เด็กๆค่ะแต่ว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันหมดเลยทั้ง3คำนะคะ ความหมายก็ต่างกันออกไปนะคะ การแรกเนี่ยก็จะหมายถึงว่างานหรือว่าการงานนะคะ หรือว่าสิ่งเรื่องที่ทำนะคะ ต่อไปการที่2หมายถึงว่าการเวลา การที่3ก็จะหมายถึงว่าทองนะคะ ต่อไปนะคะคำที่2นะคะก็จะหมายถึงโจทย์นะคะ อ่านว่าโจทย์เด็กๆสังเกตเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเขียนต่างกันนะคะ โจทย์แรกเนี่ยก็จะหมายถึงว่าบุคคลนะคะ ผู้ฟ้องคดีต่อศาลหรือว่าผู้กล่าวหานะคะ ต่อไปโจทย์ที่2เนี่ยก็จะหมายถึงว่าคำถามในวิชาคณิตนะคะ โจทย์วิชาคณิตนะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์ในข้อคำที่3นี้นะคะ ก็จะหมายถึงว่าการพูดเล่าลือกันนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คำพ้องเสียงกันต่อนะคะ ในคำว่าสุขค่ะ สุขแรกนะคะ หมายถึงว่าการพ้นจากหามนะคะ เปลี่ยนสภาพจากดิบเนี่ย ก็กลายเป็นสุกนะคะ อย่างเช่นด้วยกรรมวิธีต่างๆนะคะ ต้มผัดแกงทอดย่างนะคะ ก็คือทำให้สุกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สุขที่2เนี่ยก็จะหมายถึงว่าความสุขสบายกายสบายใจนะคะ สุขที่3เนี่ยก็จะหมายถึงว่าชื่อดาวเคราะห์ดวงที่2ในระบบสุริยะนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อวันศุกร์นะคะ เป็นชื่อวันที่6ของสัปดาห์นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันต่อค่ะ ตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ในคำนี้นะคะก็จะหมายก็คือคำว่าพักนะคะ พักเนี่ยพักแรกก็หมายถึงว่าการหยุดพักนะคะ หยุดพักชั่วคราวหรือแม้แต่การพักผ่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ พักที่2ก็หมายถึงว่าพักพวกนะคะ หมายถึงหมู่คนนะคะที่เข้า รวมกันเป็นพวกนะคะ เป็นฝ่ายหรือที่เราเรียกว่าพรรคพวกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พักที่3นะคะ หมายถึงว่าพักหน้านะคะ หมายถึงหน้านะคะ พระพักตร์นะคะ เรามาฝึกอ่านคำพ้องเสียงนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เด็กๆสังเกตนะคะ คำที่ครูเน้นด้วยอักษรสีนะคะ มาดูค่ะคำแรกนะคะ กล่าวขาน ปีขาน สังขารคำที่สองค่ะ โจทย์เลข โจทย์จำเลย โจทย์จันทร์ คำที่3ค่ะ เถาวัลย์ วรรณยุกต์ วัณโรค คำที่4ค่ะ ไม้จันทร์ อัฒจันทร์ อัศจรรย์ ต่อไปค่ะ คำที่5นะคะ ผิวพรรณ พันธุ์พืช ผลิตภัณฑ์นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ แต่ละคำเนี่ยก็จะมีการอ่านออกเสียง อย่างเช่นคำว่าขาน ขาน แล้วก็ขานนะคะ กล่าวขาน ปีขาน สังขารนะคะ คำว่าขานเหล่านี้อ่านออกเสียงขานเหมือนกัน แต่ว่ารูปเขียนนั้นต่างกัน ความหมายก็ต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อไปเราไปฝึกอ่านกันต่อค่ะ รถน้ำ รถยนต์ รสชาติ ลูกเกด สังเกต พระเกศ วันศุกร์ มะละกอสุก ความสุข เศษกระดาษ ฝรั่งเศส ปฏิเสธ อุกกาบาต เหรียญบาท บาททยัก เรามาฝึกอ่านคำพ้องเสียงกันต่อนะคะ คัดสรร สร้างสรรค์ ผู้เฒ่า เท่าฐาน เคารพ สู้รบ พึ่งพา รังผึ้ง ไข่มุก ประมุข คุณย่า ต้นหญ้า ปฏิบัติ นามบัตร แกงคั่ว ขั้วโลก กำมือ เคราะห์กรรม ใบหน้า น่ารัก คุณธรรม กระทำ โอดครวญ พระโอษฐ์ โชคลาง เปียกโชค สุขคูณ พิสูจน์นะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ การหาคำพ้องเสียงในเนื้อเรื่องกันนะคะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ ก็คืออ่านเรื่องเจ้าตูบผู้ซื่อสัตย์แล้วก็สังเกตว่ามีคำใดบ้างนะคะ ที่เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ที่ปรากฏอยู่ใน เรื่องนี้นะคะ เด็กๆคะก่อนอื่นเรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เมื่อลุงนัทไปพักผ่อนกับพรรคพวกที่ต่างจังหวัด ลุงนัทมักจะนำเจ้าตูบผู้ซื่อสัตย์ไปด้วยเสมอ เจ้าตูบเป็นสุนัขพันทาง ซึ่งลุงนัทซื้อมันมาจากตลาดนัด สัตว์เลี้ยงในราคาหลายพันบาท มันเป็นสัตว์แสนรู้ ถ้ามันลงนั่งแล้วใช้เท้าหน้าเขี่ยขาลุงเบาๆ เมื่อใดแสดงว่ามันกำลังหิวแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาหาเลยนะคะว่าคำใดบ้างนะคะ ที่เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ที่ปรากฏอยู่ใน เรื่องเจ้าตูบผู้ซื่อสัตย์นะคะ อ่ะเด็กๆมาดูเลยค่ะ ตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะเจอคำว่านัดนะคะ นัดในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อของคุณลุงนะคะลุงที่ชื่อนัดนะคะต่อไปค่ะก็จะมีอีกหนึ่งคำนะคะนั่นก็คือตลาดนัดนะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่านัดอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าลักษณะการเขียนรูปเขียนเนี่ยต่างกันความหมายก็ต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปก็จะเป็นคำว่าพักนะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าการพักหยุดพักชั่วคราวนะคะพักผ่อนนะคะต่อไปพักที่สองก็คือพักพวกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆหาเจอบ้างไหมคะนั่นก็คือคำว่าสัตว์นะคะที่มาจากซื่อสัตย์นั่นเองนะคะก็จะอ่านออกเสียงเหมือนกับคำว่าสัตว์นะคะที่เป็นลักษณะนะคะของสัตว์นะคะหรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่า พันธุ์นะคะเด็กๆสังเกตนะคะพันธุ์ในที่นี้หมายถึงว่า สายพันธุ์นะคะเผ่าพันธุ์นะคะและอีกพันหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นพันเป็น เงินนะคะหมายถึงเงินตรานะคะพัน เป็นจำนวนเงินนะคะ ต่อไปนะคะมีอีกไหมลูกมีอีกนะคะในคำว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำพ้องเสียงนะคะลูกบาทคำว่าบาทเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบการเขียนแต่ว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันความหมายต่างกันนะคะอย่างเช่นบิณฑบาตตักบาตนะคะ ลูกบาศก์นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีคำว่าหน้านะคะลูกนะคะคำว่าหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นคำพ้องเสียงนะคะ คำเขียนหน้านะคะอย่างเช่นน่ารักนะคะก็อ่านออกเสียงหน้าเหมือนกันแต่ว่ารูปเขียนเนี่ยต่างกันนะคะแต่ ในข้อความหรือว่าในเนื้อเรื่องนี้นะคะหน้าในที่นี้หมายถึงว่าหน้าตานะคะ ใบหน้านะคะ เรามาตอบคำถามกันนะคะเพื่อเด็กๆนะคะจะได้ทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะในเรื่องของคำพ้องเสียงนะคะเด็กๆจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะมาดูในข้อแรกนะคะคำในข้อใดเขียนถูกต้องนะคะเด็กๆสังเกตคำว่าจันนะคะลูกนะคะคำว่าจันนะคะกอไก่เนี่ยอัศจรรย์ขอไข่ลูกจันคอควายแสงจันทร์นะคะคำว่าจันในข้อไหนนะคะที่เขียนถูกต้องที่สุดนะคะนั่นก็คือข้อ คอควายนะคะ ส่วนในคำว่าอัศจรรย์แล้วก็ลูกจันทร์นะคะจะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะฉะนั้นนะคะ เราจะแก้อัศจรรย์นะคะได้ว่า อัศจรรย์นะคะ ต่อไปค่ะลูกจันทร์นะคะ เอาละค่ะเราไปดูในข้อที่2กันนะคะ เรามาดูในข้อที่2นะคะคำพ้องเสียงหมายถึงข้อใดนะคะกอไก่นะคะหมายถึงคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันนะคะขอไข่นะคะเป็นคำที่เขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันค่ะคอควายคำที่เขียนเหมือนกันและมีความหมายเหมือนกันนะคะเด็กๆคิดว่าข้อไหนคะที่เป็นความหมายของคำพ้องเสียงค่ะนั่นก็คือข้อ กอไก่นะคะซึ่งเป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนต่างกันนะคะต่อไปเราไปดูข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะคำในข้อใดเป็นวิธีการประกอบอาหารนะคะตัวเลือกแรกค่ะเคี่ยว ขอไข่นะคะรสคอควายเคี่ยวเหมือนกันนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็น่าจะ ทายถูกแล้วนะคะนั่นก็คือข้อคอควายนะคะถือว่าเป็นวิธีการประกอบอาหารอย่างหนึ่งนะคะ โดยใช้วิธีการเคี่ยวอาหารนะคะแต่ว่าความหมายของกอไก่เนี่ยตัวเลือกกอไก่มีคำว่าเคี่ยวนะคะหมายถึงว่าฟันนะคะฟันเคี่ยวนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นฟันแหลมคมนะคะซึ่งสำหรับที่ใช้ฉีกเนื้อหรือว่าฉีกอาหารนั่นเองนะคะส่วนรสก็หมายถึงว่ารสชาตินะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเคี่ยวคอควายนะคะ ต่อไปเราไปดูในข้อที่4กันเลยค่ะ เรามาดูในข้อที่4กันเลยค่ะคำในข้อใดนะคะเมื่อนำมาเติมในช่องว่าง ได้ถูกต้องนะคะถือว่าเวลาเรานำมาเติมเนี่ยจะได้ประโยคที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะตัวประโยคหรือว่าข้อความที่เขาให้มานะคะนั่นก็คือกุ้งนำเงิน1นะคะซึ่งไม่รู้ว่าใช้พันไหนนะคะบาทไปฝากธนาคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะเด็กๆคิดว่านะคะคำว่าพันนะคะจะใช้รูปแบบไหนคะที่จะต้องนำมาเติมลงในช่องว่างนี้นะคะ เด็กๆตอบข้อไหนดีคะนั่นก็คือข้อขอไข่นะคะ ก็จะเป็น 1,000 บาทนะคะกุ้งนำเงิน 1,000 บาทไปฝากธนาคารนะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะคำว่าพันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะไม่มีสระอุนะคะแต่ว่ามีตัวทอทงแล้วก็มีเครื่องหมายจันทคาตนะคะกำกับนะคะก็คือมีตัวการันนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบขอไข่ค่ะต่อไปในข้อที่5นะคะ ข้อที่5คำในข้อใดนะคะเป็นคำพ้องเสียงค่ะกอไก่นะคะผูกพัน วันพุธขอไข่สระอะสระว่ายน้ำคอควายสุขสันต์คัดสรรนะคะเด็กๆคิดว่าข้อไหนคะที่เป็นคำพ้องเสียงค่ะนั่นก็คือข้อคอควายนะคะเพราะว่าคำว่าสันนะคะสุขสันต์กับคัดสรรนะคะอ่านออกเสียงเป็นอย่างไรลูกเหมือนกันนะคะแต่ว่ารูปเขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะส่วนขอไข่เนี่ยสระอะนะคะแล้วก็คำว่า สะนะคะสระกับสะนะคะเป็นคำพ้องรูปนะคะซึ่งมีรูปเขียนที่เหมือนกันแต่ว่าอ่านออกเสียงต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะส่วนกอไก่นะคะผูกพันกับวันพุธนะคะเด็กๆจะเห็นนะคะว่าเป็นคำคล้องจองนะคะในคำว่าพันกับคำว่าวันนะคะ ซึ่งมีสระและก็ตัวสะกดเหมือนกันนะคะก็เลยเรียกว่าเป็นคำคล้องจองนะคะข้อนี้ก็เลยตอบคอควายค่ะทีนี้ค่ะเด็กๆคะเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆคะเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะในเรื่องของ คำพ้องเสียงนะคะเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะเปิดไปที่หน้า106 107นะคะในข้อที่6ใหญ่นะคะให้นักเรียนนะคะเลือกคำพ้องเสียงที่กำหนดมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วก็อ่านประโยคนะคะมาดูในข้อที่1นะคะหลานมีความสุข ที่เป็นสุขใจนะคะที่ได้นำมะม่วงสุกนะคะ ไปให้คุณยายเมื่อวันศุกร์นะคะก็คือวันที่6ของสัปดาห์นะคะเราจะเรียกว่าวันศุกร์ค่ะต่อไปในข้อที่2นะคะคุณแม่รู้สึก สับสนนะคะเรื่องราคาสินค้าจึงโทรศัพท์ไปถามที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ประธานของงาน หาทุนปลูกป่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ริมลำธารนะคะ ต่อไปในข้อที่4ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเป็นโอกาสที่จะได้ออกไป ปลูกผักกาดนะคะ ต่อไป ข้อที่5ค่ะคุณพ่อขับรถกระบะไปซื้อสับปะรดนะคะ ที่มีรสนะคะหมายถึงรสชาตินะคะลูกในที่นี้นะคะหวานฉ่ำมาขายนะคะต่อไปเราไปทำต่อในหน้า107กันเลยค่ะ เด็กๆคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะในหน้า107ในข้อที่7นะคะให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำพ้องเสียงที่กำหนดแล้วก็ขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงนั้นด้วยนะคะเขากำหนดมาให้5คำด้วยกันนะคะเด็กๆจะต้องแต่งประโยคนำคำเหล่านี้นะคะไปแต่งประโยคนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงที่ปรากฏอยู่ในประโยคที่หนูแต่งด้วยนะคะมาดูข้อที่1เลยค่ะ เขากำหนดมาให้ก็คือคำว่าเสานะคะข้อที่2คำว่าหญ้าข้อที่3คำว่าบาทข้อที่4คำว่าหน้าแล้วก็ข้อที่5คำว่าท่านะคะเด็กๆมาดูนะคะตัวอย่างของครูนะคะก็จะได้แต่งประมาณนี้นะคะเด็กๆสามารถแต่งด้วย ตัวเองได้เลยนะคะเด็กๆแต่งแล้วก็ขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงให้ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะ ประโยคที่1นะคะ เมื่อวันเสาร์แม่พาฉันไปเสาชิงช้าที่กรุงเทพนะคะ วันเสาร์ก็คือเป็นวันนะคะ เป็นชื่อวันในสัปดาห์นะคะ ส่วนเสาชิงช้าก็เป็นสถานที่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ หญ้านะคะ คุณย่าให้คนไปตัดหญ้าในสนามนะคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่3นะคะ เด็กๆห้ามอมเหรียญบาทเพราะเชื้อโรคจะเข้าปากและอาจเกิดบาดแผลนะคะ ต่อไปในข้อที่4นะคะ ลูกสาวของเธอมีหน้าตาน่ารักมากนะคะคำว่าหน้านะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าตานะคะ รูปแบบหนึ่งแล้วก็น่ารักก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5ค่ะเขาให้คำว่าถ้ามานะคะเราก็จะแต่งประโยคได้ว่า ถ้าเธอจะไปต่างจังหวัด ต้องไปขึ้นรถที่ท่ารถนะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ โดยใช้คำพ้องเสียงนะคะ เด็กๆสามารถแต่งนะคะด้วยตัวเองนะคะ แต่งประโยคด้วยตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะคำพ้องเสียงที่ปรากฏอยู่ในประโยคที่หนูแต่งด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อที่8นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะลูกมีด้วยกันทั้งหมดจำนวน5คำนะคะ มาคัดลายมือนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคำละ2ครั้งนะคะเอาละค่ะหลังจากนะคะที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของคำ ไวยพจน์นะคะคำพ้องรูปคำพ้องเสียงกันไปแล้วนะคะ หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็ เด็กๆนะคะสามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และเดี๋ยวนะคะในคาบเรียนถัดไปนะคะ เรามาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคาบเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ